สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระและรับฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเซอร์จิมแรดคลิฟและก็บริษัทอินออสรวมถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะอนุมัติการย้ายทีมแบบยืมตัวกับ2นักเตะแมนยูอย่างจาดอน sancho และก็เมสันกรีนวูดนะครับซึ่งนักเตะทั้ง2คนนี้นะครับก็มีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นทางเมสันกรีนวูดเนี่ยเขาจะมีปัญหาในกรณีคดีความที่ไปทำร้ายร่างกายแฟนสาวของเขาทำให้เกิดกระแสต่อต้านจากเหล่าแฟนบอลเอ่ยแล้วก็จากเหล่าพนักงานในสโมสรแมนยูเอ่ยที่ไม่อยากจะให้เมสันกรีนวูดกลับมาที่สโมสรอีกครั้งแต่ในส่วนของ sancho ก็มีปัญหากับเทนฮากโดยเฉพาะตัวจากโพสต์หนึ่งในโซเชียลมีเดียที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เทนฮากรวมถึงจาดอน sancho ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกันในเรื่องนี้ซึ่งแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าถ้าเกิดเมสันกรีนวูดกลับมาที่สโมสรแมนยูและเกิดการต่อต้านเนี่ยทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟก็จะปล่อยแบบยืมตัวไม่ก็อาจจะขายแบบถาวรก็ได้นะครับโดยเฉพาะฟอร์มอันร้อนแรงของเมสันกรีนวูดกับสโมสรเกตาเฟ่ในตอนนี้ทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาแอตเลติโกมาดริดสโมสรเรอัลมาดริดยูเวนตุสและก็อินเตอร์มิลานที่ให้ความสนใจเขาอยู่แต่ในทางกลับกันดูเหมือนว่าทางตัวเมสันกรีนวูดเนี่ยจะชื่นชอบการเล่นฟุตบอลในสเปนซะมากกว่าและมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เขาจะปฏิเสธยูเว่และก็อินเตอร์มิลานนะครับซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องมารอการตัดสินใจของเมสันกรีนวูดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ในส่วนของจาดอน sancho นั้นไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับสโมสรแมนยูรวมถึงพนักงานแล้วก็เหล่าแฟนบอลแต่ถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาส่วนตัวกับเทนฮากถ้าเกิดว่าในซีซั่นหน้าเทนฮากไม่อยู่ที่สโมสรแมนยูโอกาสที่เขาจะย้ายกลับมาที่สโมสรแมนยูอีกครั้งเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้สูงเนื่องจากว่าเจสันวิลคอกว่าที่ผอ.กีฬาเทคนิคคนใหม่เนี่ยจะเป็น keyword สำคัญในการดึง sancho กลับมาที่สโมสรแมนยูเนื่องจากว่าทางเจสันวิลคอกเนี่ยเคยร่วมงานกับจาดอน sancho ในสมัยที่เขาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในชุดของอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะแล้วก็ว่ากันว่าทางเจสันวิลคอกกับ sancho เนี่ยสามารถพูดคุยหารือกันได้ปรึกษากันได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าในซีซั่นหน้าเทนฮากยังไม่ย้ายออกจากสโมสรแมนยู sancho ก็อาจจะถูกสโมสรดอร์ทมุนด์ยืมตัวเป็นครั้งที่2และสโมสรดอร์ทมุนด์นั้นก็อาจจะหาวิธีทางซื้อ sancho แบบถาวรไปในที่สุดนะครับซึ่งก็ต้องรอดูหลังจบซีซั่นนี้นะครับว่ากรณีของเมสันกรีนวูดกับจาดอน sancho จะจบลงอย่างไรกับการตัดสินใจของเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจาก HITC นะครับที่เรามารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของไทโรนมาเชลนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูได้รับเงินค่ายืมตัวจาดอน sancho อีก 3.4 ล้านปอนด์จากสโมสรดอร์ทมุนด์ซึ่งจากเดิมนะครับสโมสรแมนยูรับไปแล้ว 3 ล้านปอนด์และปัจจุบันนี้ก็รวมทั้งหมดเป็น 6.4 ล้านปอนด์นะครับโดยเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับที่สโมสรดอร์ทมุนด์ประสบความสำเร็จในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่พวกเขายืมตัว sancho กลับสู่สโมสรดอร์ทมุนด์อีกครั้งและก็ sancho เนี่ยพาดอร์ทมุนด์เข้าไปสู่รอบลึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและตัว sancho เองนะครับก็ยังเป็นนักเตะสังกัดแมนยูคนแรกในรอบ 13 ปีที่ลงเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบรองชนะเลิศอีกนะครับก็เป็นไปตามคอนเซปต์แมนยูที่ว่าย้ายออกจากผีได้ดีทุกคนนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะไทม์นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การบริหารของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์กำลังศึกษาโครงการสนามกีฬาของเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อที่จะนำแนวทางในการศึกษานี้มาสร้าง oldtrafford ขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งหลังจากที่ศึกษาและวิเคราะห์การสร้างสนามของเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนานั้นพบว่าการสร้าง oldtrafford ขึ้นมาใหม่เนี่ยอาจจะประหยัดงบประมาณมากกว่าการ renovate oldtrafford ขึ้นมาใหม่โดยค่าใช้จ่ายดังกล่าวนะครับจะมีส่วนต่างอยู่ที่ 1,000 ล้านปอนด์นะครับก็ประมาณว่าถ้าเกิดสร้างสนามขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะประหยัดกว่าการ renovate อยู่ที่ 1,000 ล้านปอนด์นะครับโดยแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ข้อเสนอดังกล่าวในตอนนี้นะครับยังวางอยู่บนโต๊ะนะครับยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้แน่นอนว่าจะเอาอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆสนามที่จะสร้างใหม่นี้จะสามารถบรรจุคนที่จะเข้าไปชมเกมในแต่ละเกมได้ 100,000 ที่นั่งกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเบนจาคอบนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูมีความเชื่อว่าเชียร์เลซี่เด็กดาวรุ่งวัย 17 ปีของสโมสรแมนยูจะมีพรสวรรค์ระดับท็อปและจะสามารถก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ในช่วง 2-3 เดือนก่อนที่จะหมดซีซั่นนี้นะครับซึ่งว่ากันว่านะครับเด็กดาวรุ่งวัย 17 ปีรายนี้นะครับได้ถูก eriktenhak ดันขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เมื่อไม่นานมานี้และก็จะเพิ่งเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับแมนยูไปไม่นานมานี้เช่นกันซึ่งในซีซั่นนี้นะครับเขาก็ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บและก็ทำให้เขาเนี่ยพลาดโอกาสในการลงเล่นหลายเกมกับชุดแมนยู U18 นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้วยศักยภาพและก็ฝีเท้าที่มันดีแล้วก็พรสวรรค์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เหล่าบรรดาสตาฟโค้ชรวมถึง eriktenhak นั้นมองว่านักเตะคนนี้จะมีศักยภาพสูงและสามารถติดทีมชุดใหญ่ได้และอาจจะเป็นตัวหลักในอนาคตกับสโมสรแมนยูเช่นเดียวกับคอบบี้เมนูนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Academy Scoop นะครับที่ออกมารายงานว่าข้อตกลงระหว่างแมนยูและคอบบี้เมนูเกี่ยวกับสัญญาใหม่ของเขา ในขณะนี้กำลังจะเสร็จสิ้นแล้ว โดยทางแมนยูนั้นจะได้รับค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างยุติธรรม รวมไปถึงผลงานที่เขาทำในสนาม ซึ่งจะอยู่ในเงื่อนไขกับสัญญาใหม่ของเขา และมีการคาดการณ์กันว่าค่าเหนื่อยที่คอบบี้เมนูจะได้รับกับสโมสรแมนยูภายใต้การบริหารของเซอร์จิม แรตคลิฟจะอยู่ในอัตราพอเหมาะพอสมควรไม่สูงเวอร์เกินไป แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Manchester Evening News นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรกาลาตาสลายกำลังที่จะไล่ล่าตัวกองกลางของแมนยูอย่างคริสเตียน eriksen ซึ่งว่ากันว่าในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมากาลาตาสลายนะครับก็ได้เคยติดต่อไปหา eriksen แล้ว แต่สุดท้าย eriksen ก็ไม่ย้ายทีมและก็อยู่ที่สโมสรแมนยูต่อไป และดูเหมือนว่าในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้สโมสรกาลาตาสลายจะลองยื่นข้อเสนอให้กับ eriksen ได้พิจารณาอีกครั้ง และเชื่อว่าข้อเสนอในครั้งที่ 2 ของกาลาตาสลายจะเป็นข้อเสนอที่ดีสำหรับคริสเตียน eriksen นะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟุตบอลทรานเฟอร์นะครับที่ออกมารายงานว่ามาคัส rashford อาจจะถูกเซอร์เจมส์แรตคลิฟปักป้ายขายในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นไปได้ เนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่ของเขาซึ่งสวนทางกับค่าเหนื่อยที่เขาได้รับกับสโมสรแมนยูนะครับ โดยแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเซอร์จิมแรตคลิฟไม่พอใจมากกับการที่สโมสรแมนยูจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะแพงแต่ไม่สามารถทำผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอ โดยตามหลักการแล้วถ้าเกิดนักเตะคนไหนที่ได้รับค่าเหนื่อยแพงควรที่จะทำผลงาน หรือทำงานทุ่มเทเพื่อสโมสรนั้นๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางมาคา rashford นั้นได้เซ็นสัญญากับสโมสรแมนยูยาวนานจนถึงปี 2028 และก็ยังเป็นคนที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของสโมสร ซึ่ง rashford ได้รับค่าเหนื่อยกับสโมสรแมนยูอยู่ที่ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 18 ล้านบาทต่อสัปดาห์นะครับ โอ้โห นับว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ และถ้าเกิดว่าเซอร์จิมแรตคลิฟขายมาคา rashford ออกจากสโมสรจริงๆนะครับ เซอร์จิมแรตคลิฟก็จะหลุดพ้นจากกฎ Financial Fair Play และก็จะสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะคนอื่นๆ เข้ามาสู่สโมสรได้อย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของ rashford กับแมนยูภายใต้การบริหารของเซอร์จิมแรตคลิฟเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ